สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน มื้อนี้มาช้อปปิ้งอัสตาจ้ามึงเห็ดเนี่ย เห็ดผึ่งแม่มดแหม่ขับรถมาเจอ อันนี้ห้อยคนเตะถิ่มจ้ะ เพิ่งเนี่ย เฮ้ยแต่เสียดายค่ะคุณ มันเฒ่าแล้วล่ะ หลายหลายกันจ้าเบิ่งนะให้ถ่ายให้เบิ่งจ้า อันนี้ห้อยคนเตะห้อยคนเก็บอันนี้มันจ้ะ นี่นะน้ำนองดารา ดอกบางไงเอาใส่ถุงมือนะอะ เฮ็ดผึ่งแม่มดละเนาะหุ่นนะ เอาใส่ถุงมือกัน พาทุกคนไปเก็บหลายหลายจ้ะเออ นี่นะ โอเค ดอกใหญ่หนึ่งอยู่นี่ เนี่ยเบิ่งนะ คนเตะคนอันนี้มันจ้ะ เดี๋ยวน้องดาราจะลงไปเก็บ ดาราเก็บ <laughs> อ่ะใส่ถุงนี่ เดี๋ยวดอนเด้อ ดอกนี่มันเฒ่าแล้ว ห้อยก้นอันอีหยัง ห้อยก้นเตะมันจ้ะ ดอกงามงามแต่ว่ามันคนเตะคนหยังมันเบิดละโอ้ย ให้น้องดาราเป็นคนเจ็บนะ ดอกงามงาม อ่ะเอาถุงไปน้ำอ่ะเก็บใส่ถุงอ่ะ ถุงไปน้ำถือถุงไปน้ำเอาใส่นี่ถุงมือถุงหนึ่ง โอ้ยปุ่นจ้ะ หลายหนึ่ง โอ้ยสะอ่อนเด้หุ่นนะ เอ้ย เบิ่งหุ่นนะ ดอกใหญ่ๆ หุ่นทางหลังทางหลังก็มี เห็นบ่หุ่น ทางหลัง ป๊าบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าว ให้ทุกคนเบิ่งคักๆกันเบิ่งตอนเจ็บ อ้า <laughs> หุ่นนะ เออ อันนี้ งาม
ตัวใหญ่ตัวนี้
เออ ดอกใหญ่คัก โอ้ยนั่นดอกนึง จ้ะพุ่นละทางพุ่น ทางพุ่นก็มีละ พี่ดารา นั่นเห็นว่าน่ะ โอ้ยนี่ละดอกตุ่มๆมันก็ยังมีได้จ้ะ นี่มันได้ใหญ่ ดอกนี้น้อยมัน เอาแต่ดอกใหญ่มัน ดอกนั้นเอาได้อยู่ดอก แต่ว่าดอกนั้นเอาไว้ก่อน
เออ
จังมาเก็บ นี่จ้ะ มันกำลังขึ้นมันหันนึงหน่อยอยู่ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเก็บใหม่
Beginning I
อย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบมัน เออ ไปพุ่นออกหลายหนึ่งหนทาง
อันนี้
ใส่ โอ้พุ่น อย่าเฝ้าทาเนี่ย <laughs> จ้ะ เก็บเลย ม่วนคักเก็บเห็ดมื้อนี้ คุณแม่ว่าอยู่พุ่นนั่นดอกหนึ่งละ
นี่ดอกนึง
เออไป กำลังขึ้นก็มีเด้อนี่นี่ดอกตุ้มๆมันค่ะ เห็นบ่นี่
เออ
ดอกตุ้มๆมัน เออ เออ มันก็มีเห็ด เห็ดตัวอื่นอยู่ โอ้ย อยู่ใต้นี่ก็มีทางที่ หลายคัก เฒ่าแล้วตัวนั้นดอกนั้น เฒ่าปะ เดี๋ยวเด้อจ้ะ เฒ่าแล้วเพราะเอามัน ดอกนี้มันเฒ่าแล้วจ้ะ ใส่ อ๋อดอกนี้น้อย เออ เอาไว้ให้มัน จักสองมือจังมาเก็บมัน เออ อันนี้มันก็เฒ่าแล้วนี่ ดอกข้างดอกนั่นจ้ะ เดี๋ยว อันนี้ดอกหนึ่งจ้ะแต่ว่ามันเพิ่นได้ใหญ่เดี๋ยวเอาไว้ก่อน มื้อหน้าสิมาเก็บใหม่จ้ะ เดี๋ยวย่างมาทางนี้เด้อ พาทุกคนย่างมา อันนี้ก็เป็น ช้อปปิ้งจ้ะอัสตา อันนี้ก็เป็นแมคโดนัลล์จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกงามงามดอกนี้ จ้ะนี่ดอกหนึ่งดารา ดาราหลา โอ้ยพี่ดอกน้อยๆมันหลายอยู่นี่ ฟันใหญ่ๆดอกน้อยๆหลายดอกอยู่ จะเก็บดอกนี้ เพิ่งดอกนี้นะ โอ้ย ดอกงามงาม เอ้า ค่ะ ได้มาสองดอก กลับมาเอาดอกนี้ ไปย่างไปทางพุ่น ทาง เดี๋ยวข้ามไปเบิ่งฝั่งพุ่นจ้ะ ข้ามถนน นี่คือหม่องเก็บเห็ดเฮาบ่ต้องเข้าป่า <laughs> แต่ว่าแถวนี้มันก็สิเป็นมอเตอร์เวย์จ้ะ ก็สิข้างป่าค่ะ ให้เบิ่งดูทางพุ่นมีบ่ ไปเบิ่งดู มีต้น มีปะ อันนี้มีอยู่เด้นี่ แต่ว่ามันเน่าถิ่มเบิดล่ะ เสียดายมาช้าเกินไปจ้ะ แต่ดอกเน่าดอกอันนี้มันเต็มอยู่ มามื้อนี้ โอเค มันเน่าเหรอจ้ะ มาช้าเกินไป แล้วสิย่างไปเบิ่งทางพุ่นอีกหาพ้อ เอานี่เด้ดารา มีอยู่ตัวนี่ หลายหลายหลายจ้ะ เบิ่งดอกนี่แน่ล่ะจ้ะ งามงามเดี๋ยว ให้ดาราเก็บ <laughs> เอ้ย ใส่ดู ดอกงามคักจ้ะ ที่ดอกหนึ่งเฮีย ที่ดอกหนึ่ง คนเจ็บ เสียดายนะนั่นมันเฒ่าแล้วแม่จ้ะ ฮอยคนเตะคนหยัง อันนี้ใช่ แม่นเห็ดเผิ่งบ่นี่ แม่นอยู่มั้ง แม่น เบิ่งจ้ะ นี่ เน่าแล้วแม่ นี่ หลายคัก แต่ว่าหันเน่าแล้ว เดี๋ยวย่างไปต่อจ้ะ มีบ่ พุ่นย่างไปซื้อพุ่น ย่างไปสุดเลย ย่างไปสุดทาง อ๋อ ได้อีกแล้วดอกหนึ่งแม่นบ่ จ้ะ นี่ อันนี้ก็เห็ดเฒ่าวะนี่ นี่ดอกหนึ่งดารา อันนี้ก็เห็ดเฒ่าจ้ะ นี่ข้างนี่ละ เห็นบ่เนี่ย งามงาม เดี๋ยวก่อน เออ เดี๋ยวก่อน อย่าฟ้าวเก็บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แม่ย่างมาทางนี้ก่อน นี่ ทุกคนสิได้เห็น อ่ะ เก็บไปนี่นะ ดอกงามคักจ้ะ อันนั้นอีกดอกหนึ่ง กะสะอ่อนเนาะงามงาม พี่ดอกหนึ่งอยู่โพงหญ้าทางนี้ แม่เห็นอยู่ดอกหนึ่งอยู่ซื่อนี่ล่ะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อเปิดป้าใหญ่คนเบิ่ง เออนี่เด้ นี่ดอกหนึ่ง
จุ๊บ
<laughs> ปะมีอีกปะ ย่างไปย่างไปให้มันสุดทาง ย่างไปเบิ่งทาง ย่างไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเบิ่ง ว่ามันสิมีเห็ดบ่หม้องนี้ ตรงนี้ก็สิเป็นอัสตาจ้ะ ทางนี้อันให้คนเบิ่ง มีปะ ดอกนี้งามงามจ้ะที่หน้าแมคโดนัลล์ นี่ดอกบักงามหนึ่งใจ ไปก้นเห็นจ้า ไปเบิ่ง แต่ว่าตอนนี้สิบ่เก็บดอกคนหลายคนมาเบิ่งจ้ะ ถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกดอกหนึ่งอยู่หม้องหันเด้อ ดอกงามงาม ดอกงามคักเป็นตาสะออน เพิ่นนะ แต่ว่าคนขับรถผ่านไปผ่านมา เฮาสิบ่ได้เก็บดอกถ้าเก็บยามคนเผลออันนี้ดอกหนึ่งผู้ใดมาเตะมัน <laughs> อันนี้ดอกหนึ่ง แต่ละเอาเตะขึ้นเด้อ ดอกบักใหญ่หนึ่ง ใส่ถุงมือเด้อเด้อมึงนะ งามคักนี่กำลังเกิด ติมุติมิอยู่ ต้นไม้ก็มีจ้ะ
ขอบคุณแหละเซ่แจ้งเลย
<laughs>
ขอบคุณทุกคนที่มาเบิ่งน้องดารากับแม่เด้อเฮาได้เห็ดหลายที่มันนี้ มีอยู่อันดาหลายๆมาเบิ่งเห็ดอยู่นี้
เห็ดอยู่ในถุงจ้ะ
เอ่อ อย่าลืม
ถ้าเก็บแล้วมันก็สิเปลี่ยนสีเนาะจากสีงามๆมันกลายเป็นสีแหล่ๆจ้า
ขอบคุณค่ะ แม่ I hate.
<laughs>
ขอบคุณค่ะทุกคนที่มาเบิ่งน้องดารากับแม่เด้อ เฮาได้เห็ดหลายเด้อมื้อนี้ มาเบิ่งเห็ดอยู่นี่
ไหน
ในถุงหลายๆ ว้าว
ใส่เด้อ จ้ะ
เห็ดตุมุ
ตุมุติมิอยู่จ้า ได้แกงอยู่เด้นี่
อย่าลืมไลค์กับ subscribe ให้น้องดาราเด้อ ขอบคุณค่ะ